พวงหนึ่ง
พวงพวงพวงแค่เนี้ยค่ะพวงประมาณ8
อา
ลูก
เขาเห็นแบบว่ามีนตัวเล็กหรือเปล่าเขาเลยกินนิดเดียว
ๆครับ
<laughs> เป็นไปได้ค่ะมินก็เลย
อืมๆ
เอ๊ะหรือว่าที่นี่เขาจะทานอาหารกันแบบนี้
อืม
ก็เลยก็เลยนั่งนั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ทาน
อื
อ๋อเ
ม
ใช่
ป็นเพราะว่าเราอายเพื่อนๆใช่ไหม
นี่ผมนึกว่ามีแต่ในหนังนะ เคย
อืมๆๆ
มีจริงค่ะ
ดูไหมครับ Mean Girl อันนี้เป็นมิน Girl ฮะ
<laughs>
เออ
ใช่ค่ะเป็น Mean Girl
เป็นเหตุผลเพราะว่าเราอายเพื่อนๆใช่ไหมยังปรับตัวไม่ได้ช่วงนั้น
ใช่ค่ะแล้วก็ตกใจกับวันแรกคือพอมินเดินทางไปถึงเนี่ยเดินทางเครื่องบินประมาณ20กว่าชั่วโมง
อืม ครับ
แล้วพอไปถึงบ้าน host ก็ไปรับที่สนามบินแล้วพอไปถึงก็นอนหลับ
ครับ อืม ครับ
หลับไปเกือบวันหนึ่งเลยค่ะหลับนานมากเหนื่อยมาก
อา Jet lag
เหนื่อยกับการเดินทางกับ
อ๋อ
ครับ
การเดินทางคนเดียวบนเครื่องบินซึ่งไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
อา
ครับ
อืม
เหนื่อยกับการดูแลตัวเองอะค่ะซึ่งเด็กไม่เคยทำอะค่ะไม่เคยอยู่กับตัวเองไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเอง
ครับผม อ้อ ครับ
ใช่ก็กับก็แบบเหนื่อยแล้วก็หลับไปตื่นมาเขาก็ให้ไปโรงเรียน แล้วก็นั่นแหละค่ะตกใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเร็วมากเราก็
อืม อืม ก็เลยเป็นที่มา
ใช่เราก็นึกว่าจะได้นอนพักก่อนแล้วค่อยไปโรงเรียนอีก2 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม นี่เป็นเหตุผลของเรื่องขี้อายนะ
นี่ถือว่าครับผมเป็นขี้อายแล้วก็การ
ใช่ ขี้อายมากขี้อายมาก
ตกใจด้วยแต่ว่าครับมีอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนแรกผมเห็นคำถามแล้วผมจริงเหรอนะฮะถึงขนาดว่าขี้อายแล้วก็ตกใจนะครับเคยช็อกนะครับเข้าโรงพยาบาลมาแล้วนะครับเหตุการณ์เป็นยังไงให้มินเล่าเลยดีกว่าฮะ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆใช่ค่ะมีเป็นคนเป็นเด็กที่ขี้อายมาตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ยังมีความขี้อายอยู่ใช่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นสอบวิชาภาษาไทย
ครับ
ซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะที่อาจารย์จะให้ออกไปพูดหน้าชั้น
ต้อง
พูด
อืม
มี present
เดี่ยวใช่ต้องมี
ครับ
present พูดอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พูดประมาณ5 นาที
อ๋อ
ใช่แล้วมินออกไปแค่ประมาณยังไม่ทันออกไปเลยค่ะอาจารย์เรียกชื่อคือคนก่อนหน้ามินเขาพูดอยู่อาจารย์ก็บอกอ่ะรายต่อไปพิชยาค่ะ
ครับ
มินก็เอาแล้วอาการเริ่มมาแล้วค่ะอาการช็อกเริ่มหายใจเร็วเริ่มคือเราไม่รู้ตัวนะคะว่าเราหายใจเร็วแล้วก็สักพักเรารู้สึกแน่นหน้าอก
ฮะ
อ๋อ
แน่นหน้าอกมือจีบ
อ้อ
ปากจีบเท้าจีบทุกอย่างเหมือนมันรวมอยู่ที่เดียวกันนะคะ
อ๋อ
เราก็ตกใจมากว่าเราเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พูดไม่ได้แล้วค่ะตอนนั้นปากแข็งมากปากเหมือนแบบ
อืม
พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ช็อกเลย
อืมๆๆ
ไม่ได้ช็อกค่ะก็คือเป็นลักษณะแบบ เรารู้สึกว่าเรา จะตายไหมอะไรอย่าง
อ๋อมันหายใจไม่ออก
หายใจ
เงี้ยค่ะ
อย่างนั้น
ไม่ออกตื่นเต้น
จะใช่อะไรเงี้ยตกใจด้วยตอนนั้นอยู่ป .6 ใช่ก็เขียนบอกเพื่อนว่าหายใจไม่ออก
อืม
ใช่พูดไม่ได้แล้วรู้ว่าตัวเองพูดไม่ได้แล้วก็เขียนบอกว่าหายใจไม่ออกเพื่อนก็
อา
นึกว่าแกล้งเพื่อนก็
ฮะ
ครับ
จริงเหรอ งั้นบอกอาจารย์นะอะไรเงี้ย
ครับก็คือ
มินก็พยักหน้าบอกเลยบอกเลยค่ะแบบผะอืดผะอมมากแล้วตอนนั้น
ครับ ผะอืดผะอม อา อาเพราะว่าเราเป็นคนขี้อายนั่นเองมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ใช่ ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็ เพื่อนๆทุกคนก็ไม่ได้ present อะไรเลยค่ะเพราะทุกคนต้องส่งมินไปโรงพยาบาล
ครับ
เชื่อว่าทั้งห้องนี่น่าจะขอบใจนะ
<coughs> ใช่ค่ะเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนต้องขอบใจมินค่ะวันนั้น
น่าจะขอบคุณ ครับผมที่ไม่ได้
ครับผม
present กันอ้าวข้อต่อไปเลยครับพี่ดอท
ข้อที่ 13นะครับหลังจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ดีเจมินของเรากลายเป็นที่สนใจของเพื่อนๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้เวลาที่มินหลับอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็จะ มาชอบแอบถ่ายรูปดีเจมินครับผม มาแอบถ่ายรูปแต่ละรูปเนี่ยเพื่อนบอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับโอ้โหเพื่อนรักขนาดนี้เพื่อนความสนใจ
เดี๋ยวมีคนก็บอกมาว่ามี
จริงต้องฟ้องนะว่าเพื่อนนิสัยไม่ดีเลยค่ะที่ทำแบบนี้
เป็นภาพเด็ดก็คือมินนอนน้ำลายไหลนะฮะ เป็นปกติใช่ไหมฮะ
นี่ครับเราเอารูปมาด้วยนะครับผม
ฮะจริงเหรอคะ
จริงครับ
เราจะให้ชาว SEED ได้เห็นกันในวันนี้นะฮะ
ล้อเล่นครับไม่มีครับผม
<laughs> จริงๆออกอากาศไม่ได้นะคะเรื่องแบบนี้
โอ้ยมันผิดตั้งแต่เลอแล้วครับผม
จริงฮะ
<laughs> จริงจริงจริงค่ะ
หลับน้ำลายไหลกับเลอผมว่าหลับน้ำลายไหลอาจจะดูดีกว่านะฮะ
ครับ
ก็จริงๆน้ำลายไหลมันเป็นความไม่ตั้งใจของร่างกายที่มันเกิดขึ้นนะคะเราควบคุม
ครับ แต่เลอนี่ตั้งใจ <laughs> ผมจะวกเข้าไปเรื่องเดิม
เราควบคุม เราควบคุมมันไม่ได้ค่ะไอ้เรื่อง
ครับ
อืม
น้ำลายไหลมันซึ่งมันจะเกิดขึ้นเวลาเราเหนื่อย
อืม
ใช่มันก็จะตื่นมาก็จะเอ๊ะอะไรเปียกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่นิดหน่อยค่ะไม่ได้น่าเกลียดมาก
อืม
นี่
ไม่น่าเกลียด
หลังจากว่านอนหลับน้ำลายไหลแล้วใช่ไหมพี่ดอส
อุ้ยเข้าข้างตัวเองมากเลย ครับ
หลับน้ำลายไหลแล้วข้อ 14 ครับ ก็ยังเกี่ยวข้องกับการนอนอยู่นะครับ
ครับ
เป็นการนอนที่แปลกมากๆครับ เพราะว่าทุกครั้งก่อนนอนเนี่ย เธอจะต้องนอนบนเตียงเสมอใช่ไหมฮะ โดยปกติของทุกคน
ครับ
แต่ทุกๆเช้านะครับ ที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย เธอมักครับ จะตื่นมาพร้อมกับการมึนๆ และแถมไปด้วยการมาอยู่ข้างล่างเตียงเสมอ หรือว่าอยู่ที่พื้นนั่นเอง
คือมินเนี่ยเป็นคนตื่นค่อนข้างยาก
อืม
ช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นคนหลับลึกมากเพราะว่าเราทำงาน
ครับ
ทำงาน
เหนื่อยด้วยแล้วพอเราหลับเนี่ยเราจะหลับลึกค่ะ
อืม อยู่บ้านพี่ไหมเดี๋ยวพี่ปลุก
<laughs> แล้วพอเวลาใครปลุกหรือว่านาฬิกาปลุกเนี่ยเรา
อ้าวทำไมบ่ายเบี่ยงอย่างนั้นล่ะ
<laughs> เรา
ครับเอาต่อ
เราจะพยายามเราจะพยายามตื่น
ครับผม
ครับ
ด้วยตัวเราเอง
ครับ
<laughs> แล้วก็เราก็พยายามจะเอาตัวเองออกไปจากเตียงให้ได้ค่ะคือทำยังไงก็ได้ที่จะไม่อยู่บนเตียงเพื่อจะไม่นอนต่อ
ครับ
อ๋
ครับผม
เราก็จะแถตัวเองลงไป
อ
โอ้
เรื่อยๆให้ลงจากเตียงอะค่ะคือจะกลิ้งตัวเองลงไปจาก
โอ้
ก็ยังรู้ตัวอยู่ใช่ไหมฮะ
เตียง
โอ้
รู้ตัวค่ะแล้วก็พยายามจะตื่นให้ได้
ครับ
ก็จะกระดึบกระดึบไหลตัวเองไปเรื่อยๆจนตกเตียง
แต่สุดท้ายก็ยังไปหลับที่พื้นต่อ
สุดท้ายก็ยังหลับได้
โอ้โห
<laughs> แล้วก็จะชอบมีคนมาเห็นว่านอนอยู่ตรงปลายเตียงอะไรเงี้ยใช่
โอ้
โอ้ยน่าอยู่กับผมได้นะครับแบบนี้
เอ้ย
ไม่ตื่นทั้งคู่แน่นอนนะ
ผมขอก่อนแล้ว
ของคุณเป็นพวกตื่นไง
ผมขอก่อนแล้ว
ไม่ดีไม่ได้หู
ครับผมเอาข้อต่อไป
มาข้อต่อไป
ข้อต่อไปข้อที่15นะครับ
ค่ะ
ข้อนี้ผมงงมากฮะ
สงสัยอาจจะเป็นเพราะตกเตียงเขาบอกว่าโอ้โหตกเตียงแบบจนเคยหัวน็อกพื้นมาแล้วนะครับจนทำให้มึนบ่อยๆนะครับ
เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เออ เลยลืมเปลี่ยนชุดก่อนไปเดินห้างด้วยเพราะมีคน
อ่า
เออ
บอกว่าเนี่ยมินน่ะชอบใส่ชุดนอนไปเดินห้าง
มันเป็นสไตล์หรือเปล่าคะหมายถึงว่ามันเป็นชุดที่คล้ายๆชุดนอนหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่อ้างอ้าง อ้าง
สรุปชุดนอนจริงๆใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ก็
เออ
เออไม่เคยใส่ชุดนอนไปเดินห้างนะคะ
จริงเหรอ
ถ้าเป็นก็ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่โตตั้งแต่เข้าวงการมาไม่เคยค่ะ
อ๋อ
อ๋อคือใส่ชุดเที่ยวนอนแล้วก็ใส่ชุดเที่ยวนั้นต่อไปไปห้างต่อ
ใช่ ชุดชุด ใช่แต่ถ้าไปกองละครอาจจะมี
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนั้นออกแนวขี้เกียจอาบน้ำด้วยนะผมว่า
<laughs>
เออเออเออ
แต่คือถ้าแบบไปกองละครอย่างเงี้ยอาจจะมีใส่ชุดนอนค่ะ
ครับ
ใช่ใส่ประจำเลยค่ะ
ก็คือ
อืม
กางเกงผ้า
โดดขึ้นรถปุ๊บแล้วก็
นอนแล้วก็ไป
ไปสภาพนั้นเลย
ใช่ค่ะ
น้ำไม่อาบ
อืม
อุ๊ย
หน้าไม่ล้าง
ครับ
อุ๊ยก็ไปล้างที่กองค่ะ
โอ้ยชัดด้วยโอ้ยถูกด้วย นี่พูดเรื่องจริงเหรอครับเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ย มินเอ้ย
ก็มีไม่ใช่ทุกวันค่ะไม่ใช่ทุกวัน
ครับ ครับ
มีบ้างน้อยมากๆน้อยมากๆจริงๆค่ะ
เขาบอกคนโกหกมักจะย้ำด้วยความว่าเสียงสูงนะ
ครับ ใช่
เอาเมื่อกี้เป็นเสียงสูงเหรอคะ
โอ้ยตอนมากๆเนี่ยฮะเอาข้อต่อไปฮะ
อืม
ค่ะ
เราไม่อยากถามเองแล้วมีคนเขาอยากจะมาเมาส์อีกฮะลองดูซิว่าใครครับ
ค่ะ
ฮัลโหลจำได้เปล่าว่านี่เสียงใคร มินนี่วิวเองสวัสดีค่ะ
โอ้
คุณผู้ฟังแล้วก็สวัสดีมินด้วยนะจ๊ะวิววรรณรสค่ะ
โอ้
วันนี้นะคะ วิวมีเรื่องแซ่บๆมาเมาให้ฟังค่ะเห็นว่ามินเป็นคนน่ารักสวยเซ็กซี่อ่อนหวานเป็นนางเอกในดวงใจของเราขนาดนี้นะคะ
โอ้โหแซ่บ อ่ะ
ใครจะรู้นะคะว่ามินอ่ะไม่ชอบอาบน้ำค่ะ
เออ
ไม่ชอบสระผมด้วย
โอ้ย
<laughs> มินไปกองถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมินจะไม่สระผมไม่สระหลายวันเลยนะคะโอ้โหแบบนานมากอ่ะแต่ว่าจะไม่สระกี่วันเนี่ยให้มินเขาแก้ตัวเอาเองนะคะ
โอ้ย ตอกย้ำ ครับ อุ้ย เนาะ อุ้ย
อยากจะบอก
โอ้โหยังจะให้แก้ตัวอีกเหรอคะวิว
วิวว่าไม่เป็นไรฮะจริงๆไม่ต้องถามแล้วข้อนี้เพราะเขารู้กันทั่วประเทศแล้วนะฮะ
อืม
แต่วิวถามแล้วว่ากี่วันใช่ไหมคะ
กี่วันฮะ
กี่วัน
มากที่สุดดีกว่า
กี่วัน
คือแก้ตัวก่อนดีกว่าออกตัวก่อนออกตัวกราฟีก่อนว่า
เอาบอกดีกว่า
ไม่ทันแล้วนะผมว่ามันไม่น่าทันแล้วนะ
บอกดีกว่ากี่วันบอกดีกว่ากี่วัน
มากที่สุดมากที่สุดที่เคย
บอกดีกว่า
6 วันค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่ต้องบอกก่อนว่าบางทีถ่ายละครไงคะแล้วแบบเลิกดึก
ครับ
เลิกดึกแล้วกลับมามีเวลานอนแค่ชั่วโมงเดียว
อืม
เป็นพี่เดย์พี่ดอจะสระผมไหมคะ
สะ
ไม่คือมินผมยาวผู้หญิงเนี่ยเขาจะมี
ใช่
เวลาการสระผมที่ยาวนานมากกว่าผู้ชายใช่ไหมคะ
ครับ โอ้
ใช่ครับ
พี่เดย์ผมยาว
ครับ
ใช่
ผมเคยถามมาแล้วฮะหลายๆคนที่เคยทำผมตรงนี้ก็ไม่สระเหมือนกัน แต่เป็นผู้หญิงไม่เกี่ยวกับทรงนี้
ไม่ใช่แต่ว่าผมยาวนะคะสมมติว่ามิน
จริงเหรอมิน มินเอ้ย
6 วันบางทีก็น้อยไปนะฮะเอาสัก1
มินเอ้ย
เดือนดีกว่าคราวหลัง
ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ทำแล้วค่ะมินเลิกนิสัยแย่ๆแบบนั้นไปนาน
อ๋
อืม
แล้วค่ะใช่
อ
เนาะ
นานแล้วค่ะนานมาก
อ่ะ
นานแล้วเนาะ
มากแล้วค่ะ
มางั้นข้อต่อไปเลยดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ครับ
เห็นมินสวยหวานเซ็กซี่ขนาดนี้นะฮะแต่เชื่อไหมครับว่าสเปคหนุ่มของเธอนี่ไม่ชอบผู้ชายหล่อหน้าตาดี
ค่ะ
นะฮะเขาบอกว่ายังไงฮะ
ไม่ใช่นะจริงๆมินว่าสเปคผู้ชายมินไม่มีอะค่ะ
อืม
ใช่มินจะชอบผู้ชายอารมณ์ดี
อืม อ๋อ
ใช่
<laughs> โอ้ยเราขำกันพร้อมกัน
เป็นไรคะเป็นไรคะ
โอ้โหอารมณ์ดีอ่ะ
เอ้ยเราสองคนขำกันพร้อมกัน
วันนี้อารมณ์ดีจังเลยอ่ะแบบว่าอารมณ์ดีแบบ
พร้อมกันกันไปเนี่ย เออ
เป็นคนแบบอยากตลกอ่ะวันเนี้ย
ทำไมมันชัดเจนอย่างนี้วันนี้
แบบว่าแบบฮาเป็นคนตลกฮา
มันชัดไปไหมคะ
อ๋อ มิน
ไม่ใช่
จริงเปล่า
คือ
พี่ดอทพี่ดอทฮะบางทีเฟกไปก็ไม่ดี
ครับผม เออเหรอเออครับ
แล้วก็ชอบผู้ชายตรงไปตรงมาค่ะ
อ่า
อืมเฮ้ยมิน
ใช่ ค่ะ
มินน่ารักว่ะ
เอ้า นี่ความจริงป่ะคะพี่ดอท
อืมอืม
ไม่คือเราจะไม่ดูคนมันอาจจะดูน้ำเน่าไปนิดนึงนะคะที่บอกว่าไม่ดูคนที่หน้าตา
ครับ
อืม
อ่า
แต่เรื่องจริงสำหรับมินค่ะใช้ได้สำหรับพิชยา
ใช่ฮะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามินมีความรู้สึกว่าผู้ชายหล่อเนี่ยหนึ่ง ตัวเลือกเยอะ
อืม
อืม
ใช่สองไม่ตามใจเรา
โอ
อืม
้
ใช่สามแบบขี้เก๊ก
อ๋อ
แต่ไม่ทั่วไอ้สามนี่น้อยค่ะ
อืม
สามน้อย
ก็มีบ้างใช่
อ๋อ
ดีนะเราไม่เข้าเป้าสักอัน
อ่าใช่
เรารอดตั้งแต่อันแรกแล้ว
คือมินคือความเป็นไปได้สูงที่
ครับ
ครับ
คนหล่อจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อืม
มินก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราเจอคนที่เรารักแล้วแบบเขารักเราคนเดียวแล้วเขาอยู่กับเราคนเดียว
อืม อืม
แล้วเขาตามใจเราแล้วเขาแบบเข้าใจเราแค่นั้นก็พอแล้ว
จริงๆครบแล้วนะฮะที่พูด
อ๋อ
ค่ะ
มาครบแล้วนะฮะ
ครับผม
หมายถึงอะไรครบคะ
มีทุกอย่างเลยหายากมากเลยคนแบบนี้
ทุกอย่าง
แต่มินคิดว่ามันจะต้องมีค่ะมันจะต้องมี
ครับผม
มินยังรออยู่ค่ะ
มาข้อต่อไปเลยครับพี่ดอส
เออ
ค่ะ
ครับผมข้อต่อไปนะครับ แล้ว
มาถึงแอบชอบดีกว่า
แอบชอบดีกว่าผู้ชายคนที่มินแอบชอบในข้อ18นะครับตั้งแต่เรียนป.1 ถึงป.5 นี่ไปแอบชอบเขา
ป
เออเออ
หนึ่งถึงปห้าเหรอคะอุ้ยนานมาก
เออเออใช่ เออเออเออเขาเป็นคนตลกด้วยหรือเปล่าครับเห็นมีคนบอกว่าเออเพื่อนๆแอบเมาส์มาบอกว่ามินเนี่ยแอบชอบเขาเอาไปเพ้อไปฝันเลยนั่งยิ้มอยู่คนเดียวนึกถึงหน้าเขาตลอดจริงหรือเปล่า
อ่า เป็น
จริงหรือเปล่า
เป็น puppy love รักครั้งแรก
แล้วครั้งแรกนะ
ใช่รักครั้งแรกซึ่งเด็กมากค่ะเขาไม่ใช่คนตลกเลย
อืม ไม่ใช่ตลกนะ
ใช่ซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้เข้าไปคุยกับเขาไม่ได้รู้จักกับเขาเลยแต่คือด้วยความที่เป็นคนขี้อายใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม
เราก็จะเวลาเราชอบใครเราก็จะเงียบ
ครับ
แล้วเวลาเพื่อนแซวว่าเราชอบใครหรืออะไรเงี้ยเราก็จะร้องไห้
อืม
อ้าว
ครับผม จริงเหรอ
ร้องไห้กลบเกลื่อน
อ๋อกบเกลื่อน
ไม่ใช่หรอกค่ะคือเราตกใจด้วยเราไม่อยากจะตอบอะไรอย่างเงี้
เหมือน ครับ
อ๋อ
ย
ครับผม
นี่ไงเหมือนนี่ไงเหมือนซักซีดไง
ครับ
นะที่บอกว่าเราไม่ชอบอะไรนะ
เออ
เราไม่ชอบนะไม่ได้ชอบนะแล้วก็แง
เราไม่ชอบ เอ่ อ
อ
ร้องไห้แล้วเพื่อนืแล้วจริงๆผู้ชายคนนั้นก็ชอบเรานะตอนหลังเขามาสารภาพว่าเขาก็ชอบ
ม จริงเหรอ
นั่นแน่
เรา
ไอ้สมทุยสมทุยเนี่ยนะสมทุย
ไม่ใช่
คนบ้าที่สมทุย
เออเออ
<laughs> นั่นแหละแล้วเขาก็มาบอกว่าพอมาสักมปลายค่ะเขามาบอกว่าเออเขาก็ชอบเรา
อ่า
แล้วเป็นไงฮะ
ใช่เราก็แต่มันสายไปแล้วค่ะ
โอ
สายไป้แล้ว
บอกหนุ่มคนนั้นนะฮะเสียใจด้วยนะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่คือเรารู้สึกว่าเราก็โตแล้วแล้วเราก็เป็นเพื่อน
ครับ
อ่า
กันพ่อแม่เราก็เป็นเพื่อนกันด้วย
อืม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 
ใช่ค่ะ
อืม
อืมอ่ะ
เราคุยกันแบบโตๆแล้วค่ะ
ครับผม
ใช่
อ่ะต่อเนื่องดีกว่าต่อเนื่องดีกว่า
มา ข้อ19ครับเป็นคนห้าวๆลุยๆอย่างนี้นะครับสำหรับดีเจมินของเรานะฮะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทาครีมนะฮะบำรุงผิวเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆเลยจริงไหมฮะ
จริงๆครีมทาหน้าทาค่ะใช่เพราะ
ครับ
อืม
หน้าเราต้องดูแล
อืม
ถึงได้ใช้เวลานานไงคะ
อุ้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นก็มีอยู่2 อย่าง
ยังจะถามเลยอาบน้ำยังไม่อาบเลย
แต่ว่าตัวนี่ก็ทาบ้าง
อืม
ใช่
โกหกโกหก
เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่อยากรู้ไง หลายๆคนที่อยากรู้นะฮะในการ ทาครีมหน้าแล้วนะครับข้อดีของการทำให้ผิวเนี่ยถือได้ว่าเปล่งปลั่งก็คือการไม่อาบน้ำนะครับ
ครับ อืม
เป็นการบ่มด้วยขี้ไคลของตัวเองนะฮะ
มันจะรักษาความชุ่มชื้นของผิวพรรณได้ดีค่ะ
ถูกต้องนะ
แถเนาะแถเนาะ
นี่ผมช่วยแถให้เต็มที่เลยเนี่ย
แถ แถนะคนเราอ่ะ
มาข้อสุดท้ายเลยดีกว่าครับ
เออเออ ครับผมอ่ะก็ผ่านงานวงการมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะข้อสุดท้ายของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ เย่ข้อสุดท้ายแล้ว
เชื่อไหมว่าความฝันสูงสุดของเธอคนนี้เนี่ยไม่ใช่การเป็นดารานะฮะสำหรับ